ครับวันนี้เรามาศึกษาพระ พิมพ์ยอดขุนพล นะครับลักษณะพระก็เหมือนพระสมเด็จ ทุกพิมพ์ถ้าพระทันยุคจะมีลักษณะเหมือนกันคือมีการงอกของผิว ความเก่าของผิวที่มองเห็นได้นะลักษณะ ด้วยตาเปล่านะ มีรอยปริรอยแยก ลักษณะเนื้อหามวลสารเหมือนกันทุกวัดที่สมเด็จโตสร้าง แล้วแต่ องค์ไหนมีมากมีน้อย มีลักษณะพิเศษแตกต่างกันไปนิดหน่อย ก็จะมี ผิวงอกที่เห็นชัดถ้าขยายด้วย หนึ่งพัน เท่าถึง หนึ่งพันหกร้อย เท่า พระก็จะลักษณะหนึบนุ่มพวกมีน้ำมันตังอิ้วส่วนใหญ่จะมีน้ำมันตังอิ้วยุคหลังยุค พระที่เหลือเหลืออยู่ที่ให้ให้พบได้เจอ ส่วนใหญ่จะมีน้ำมันตังอิ้ว มีมากมีน้อยแล้วแต่เนื้อ การปิดทนนานก็แล้วแต่เนื้ออีกทีว่าน้ำมันตังอิ้วเก่า จะมีลักษณะเฉพาะนี่ด้านหลังพระก็ มีการรอยแยกรอยยุบรอย คือถ้าศึกษาก็จะเห็นการงอกของผิวอ่ะถ้ามีประสบการณ์ก็จะมองออก พิมพ์ยอดขุนพลที่เป็นพระฝีมือก็ก็มีออกมาแล้วนะ ก็มีการแตกลานะที่เห็นพิมพ์จะคมชัดเพราะไม่มีการงอกของผิวอายุไม่ได้ อันนี้ก็จะเห็นนะฮะขยาย หนึ่งพัน เท่าเห็นมวลสารเห็นเม็ดพระกำแพง เห็นรอยยุบรอยย่น การย่อยสลาย เนื้อยังไม่แกร่งมากอันนี้เนื้อเนื้อแกร่งแต่ไม่ได้ถึงแกร่งที่สุดในลักษณะพระสมเด็จเหมือนองค์ที่เนื้อแกร่งที่สุดนะฮะ ก็จะเห็น ผงดำเม็ดดำ ผิวพระที่งอก เห็นเม็ดทองบ้างอะไร ความฉ่ำของผิวเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จที่มีน้ำมันตังอิ้ว เป็นลักษณะ เฉพาะของพระสมเด็จที่ ที่ทันที่น่าจะทันยุคตามตามตำราตามประวัติศาสตร์ที่ครูบาอาจารย์บันทึกไว้ ลักษณะพระก็จะประมาณนี้จะมีลักษณะหนึบนุ่มคือมีน้ำมันตังอิ้วส่วนใหญ่ คือพระที่เข้าตำราสมเด็จนะครับ แล้วความเก่าโครงสร้างภายนอกพระหนึ่งร้อยห้าสิบปีก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันกับทุกทุกเนื้อ จะเห็น การผุก่อนการงอก ผิวจะไม่ค่อยเรียบ เห็นมวลสารเห็นการงอกของผิวขรุขระเห็นเม็ดพระกำแพง คือทุกพิมพ์ที่ น่าจะทันสมเด็จโตสร้างจะมีลักษณะคล้ายๆกัน พระเกือบทุกพิมพ์ที่ผมเก็บรวบรวมและศึกษามา คือถ้าเห็นแล้วก็จะรู้ลักษณะเนื้อแต่ละเนื้อจะมีเอกลักษณ์มีเฉพาะทำเลียนแบบไม่ได้ อย่างพระพิมพ์ยอดขุนพลที่กำลังฮิตกันในที่เจอใน YouTube ก็ ก็มีของฝีมือแต่ฝีมือพิมพ์จะคม จะไม่มีการงอกของผิวแต่จะมีการแตกลานผิวจะเป็นสีเหลืองน้ำมันตังอิ้ว ยุคใหม่เหลืองอ่อนๆทั้งองค์ไม่มีอย่างอื่น คือดูด้วยตาเปล่าพอรู้ถ้าศึกษามีประสบการณ์มากพอถ้าเจอพระ พระองค์ครูมาแล้วเนาะ คือการหาพระที่น่าจะทันยุคหาส่องยาก หาส่องยากนะครับมีแต่พระฝีมือนะครับ ให้ดูให้ดีนะครับ พระสมเด็จไม่ได้หาง่ายอย่างที่คิดเหมือนที่เห็นใน YouTube กัน เป็นเรื่องของโชคที่หาได้ไม่ใช่เรื่องอะไรโชคล้วนๆปาฏิหาริย์สมเด็จโตทั้งนั้น นี่ผิวในในลักษณะ หนึ่งพันหกร้อย เท่า คุณก็จะเห็นลักษณะคล้ายกลุ่มเมฆเหมือนกันหมด แคลไซต์ที่งอกที่ผิวเป็นลักษณะนี้ที่งอกที่งอกจากผิว ผิวที่เป็นปูนขาวแล้วงอกขึ้นมานี่มีเม็ดทองด้วย จะเห็นความฉ่ำชัดเจนนะ พระองค์นี้มีคราบเขียวๆอาจจะเป็นพระ กุ อาจจะฝังในกุ อันนี้สันนิษฐานเฉยๆกุไหนไม่ทราบแต่ แต่ลักษณะเป็นพระตามตำราพระสมเด็จสร้าง นี่เป็นลักษณะการงอกของผิวนะงอกจาก ผิวแต่ผิวที่ขาวนวลแคลไซต์ขาวนวลน่ะมีน้อย ขาวนวลที่ผิวข้างนอกเหมือนแป้งโรยพิมพ์น่ะมีน้อยตามประสบการณ์ผมที่เจอก็จะมีเกศชโยที่เคยเจอ เกศชโยเนื้อยุคแรกๆอาจจะมี ขบวนการขั้นตอนวิธีทำที่แตกต่างกันออกไป ส่วนผสมอะไรเงี้ยก็เลยทำให้มีผิวขาวนวล เออจากการขั้นตอนแรก ทีนี้ลักษณะเฉพาะนะ พันหกร้อยเท่าพระ เกือบทุกเนื้อเหมือนกันจะมีการงอกของผิว ที่ผมเปรียบเทียบมา จะมีการงอกของผิวเห็นอย่างนี้ ถ้าพระฝีมือไม่มีจะเรียบ มันจะเป็นการงอกจะเห็นชัดขาว เป็นก้อนๆเป็นอะไรเห็นชัดผิวจะไม่ค่อยเรียบ จะสะท้อนแสงมันวาวถ้า ถ้าบางจุด จะเห็นชัด สะท้อนแสงมันวาวเพราะเป็นกลายเป็นหินปูนลักษณะแคลไซต์ หินปูนลักษณะแคลไซต์จะมันวาวครับ คือสะท้อนแสงกับกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เท่า กล้องดิจิตอลนะ หลอดไฟมันก็จะสะท้อน เห็นความมันวาวของผิว ผิวพระจะงอกนะพระสมเด็จหนึ่งร้อยห้าสิบปีขึ้นไป จะมีการงอกของผิว พิมพ์บางพิมพ์อย่างพิมพ์นี้ก็จะไม่ค่อยคมชัดตามร่องตามอะไรคือผิวงอกแล้ว พระก็จะไม่ค่อยคมชัด แต่ถ้าพระฝีมือพระเพิ่งทำก็ตามร่องตามขอบตาม พิมพ์ก็จะคมชัด มีลักษณะเก่าเหมือนฝังดิน มอมมอม น้ำมันตังอิ้วใหม่สีเหลืองอ่อนๆพระฝีมือครับ แต่ก็ศึกษาให้ดีครับโดน มีคนโดนองค์เป็นหมื่นครับเห็นขาย ในลักษณะผิวที่งอก ผิว แคลไซต์ แคลเซียมออกไซด์ผสมกับ อากาศที่มีคาร์บอนไดออกไซด์กลายเป็นแคลเซียมคาร์บอเนต ในลักษณะแคลไซต์ แคลไซต์มีลักษณะเดียว งอกจากปูนขาว ปูนขาวหรือปูนเปลือกหอยเผา เป็นสูตรโครงสร้างเคมีเดียวกันเพราะฉะนั้นเราจะจำแนกยาก ก็ตีรวมเป็นเป็น แคลเซียม แคลเซียมออกไซด์ ปูนขาวคือสูตรแคลเซียมออกไซด์กับเปลือกหอยเผาก็แคลเซียมออกไซด์ การงอกของแคลไซต์เกิดจากปูนขาวเผาปูนหินปูนเผาหรือเปลือกหอยเผานะสูตรเคมีเดียวกัน เกิดจากสารเคมีชนิดเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นใครบอกแคลไซต์มีเกิดจากมวลสารอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้ครับแคลไซต์เกิดจากปูนขาวหรือเปลือกหอยเผาเท่านั้น อันนี้พูดถึงเรื่องเคมีมันชัดเจนอยู่มีหลักฐานยืนยันนี่จะมี ดูฟองก๊าซก็ ฟองก๊าซส่วนใหญ่ก็พระเก่าก็จะนิ่ง ฟองก็จะโต โตและนิ่งนะ ฟองจะโต นี่ขยายไปร้อยเท่าก็จะโตประมาณนี้หรือโตกว่านี้ แต่ถ้าเล็กกว่านี้ก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นพระใหม่เท่าที่ผมลองทดสอบดู แต่ดูเป็นองค์ประกอบไปเฉยมา ผิวพระไม่ได้ทำจากเรซิน จะให้ เป็นบทสรุปไม่ได้ต้องดูภาพรวมทั้งหมดนะมวลสารโครงสร้างภายนอก ความเก่าธรรมชาติ ต้องพิจารณาหลายองค์ประกอบพระสมเด็จ โครงสร้างนี่คือสำคัญ